สวัสดีครับเพื่อนๆ คนบ้าเกมทุกๆคน พบกับผมอีกครั้งนะครับนนท์ เอ เอส Gaming นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมา solo rank กันอีกเช่นเคย กับฮีโร่ที่มีชื่อว่า maloch ในตำแหน่ง โรมมิ่ง support นะครับ เกมนี้ต้องมาเจอกับเอลสุในตำแหน่ง jungle นะครับ และเพนในตำแหน่ง offlane นะครับ ก็ค่อนข้างแปลกนิดนึงนะครับ ส่วนตำแหน่งอื่นก็มี พิกซี่ในตำแหน่งเลนกลางครับ และอีลินในตำแหน่ง carry นะครับ ในเกมนี้ก็อีกเช่นเคย ผมออกเป็นสาย damage นะครับ
สู่ rov
ของที่จะออกในวันนี้ก็จะมีของ roam กดสร้างโล่นะครับ รองเท้ากันสถานะ ดาบแดงนะครับ แล้วก็เคียว
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
แล้วก็ Staff of Null นะครับ เพื่อได้ยืนใน teamfight ได้นิดหน่อยนะครับ และสุดท้ายเป็นดาบแดงอีกเล่มนะครับ เพื่อเร่ง damage เอาสุดๆไปเลยนะครับ
ไปที่
การเล่นในเกมนี้เนื่องจากตัวผมเป็นตัวที่บางนะครับ ก็จะแค่ทำจังหวะให้เพื่อน เพราะตัว damage ด้านหลังของผมมันมีแต่ตัวแรงๆทั้งนั้นเลยนะครับ จะเป็นยังไงเพื่อนๆไปดูในเกมได้เลยครับ ยังไงฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
กับทุกความตาย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ตายซะไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับความล้มเหลว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
จะเป็นพลังให้แก่ข้า
First blood.
ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นที่จะอยู่รอด
An enemy has been defeated.
Dragon and Slayer
จงนำข้าไปที่แนวหน้าเดี๋ยวนี้
have appeared. Dragon has been defeated.
You have defeated an enemy.
Through the mist!
เข้ามาเลย
The sun!
ความเจ็บปวดของเจ้าจะเป็นพลังให้แก่ข้า
รวมตัว ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
ทำไมมาอยู่ตรงนี้
เข้ามาเลย ไม่มีข้อแก้ตัว
An enemy has been defeated.
การปฏิเสธถูกลบล้าง
An ally has been defeated.
ของกระหน่ำ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้าง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นที่จะอยู่รอด
ไม่มีใครก้าวผ่านข้าไปได้
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
หายซะหายไปซะ
You have defeated an enemy. Ultimate. Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เข้ามาเลย
Slayer has been defeated.
Running away, I dare you. Farewell to my past!
ความเจ็บปวดของเจ้าจะเป็นพลังให้แก่ข้า ตายซะ กระสุนนี่
Onslaught.
เผ่าข้าคืออบิส
Ultimate. Your tower has been destroyed.
ปล่อยดวงวิญญาณ
Your team has destroyed a tower. Ultimate.
ไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับความล้มเหลว ตายซะ ข้ารู้สึกปลาบปลื้มกับทุกความ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Dragon has been defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
May I have this dance?
ตายซะ ความเจ็บปวดของเจ้าจะเป็นพลังให้แก่ข้า
An ally has been defeated. Onslaught.
ทำไมมาอยู่ตรงนี้ May I
Dragon and Slayer have evolved.
Let the ball begin.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Onslaught.
ไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับความล้มเหลว
Shut down.
ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นที่จะอยู่รอด จงนำข้าไปที่แนวหน้าเดี๋ยว
ระวังระวัง Abyssal Dragon ให้ที
นี้
โจมตี Dark Slayer ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. You have Your team has destroyed a tower.
มิอาจชนะความมืดได้
Your team has destroyed a tower.
ถอย รวมตัว โจมตี Dark Slayer
ข้ารู้สึกปลาบปลื้มกับทุกความตาย
Dominating.
แสงสว่างมิอาจชนะความมืดได้
ระวัง Dark Slayer ให้ที ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ขอโทษนะ ทำไมมาอยู่ตรงนี้
Dark Slayer has been defeated.
Dark Dark Slayer ยังไม่เกิด ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นที่จะอยู่รอด ตายซะ จงนำข้าไปที่แนวหน้าเดี๋ยวนี้
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
ถอย
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
โจมตีบ้านศัตรูเลย
You have defeated an enemy.
รวมตัว รวมตัว
ข้ารู้สึกปลาบปลื้มกับทุกความตาย
กายเนื้อช่างเป็นภาระ
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับความล้มเหลว
Holy Dragon has been defeated.
ที่สุดเท่านั้นที่จะอยู่รอด
ถอย
ความเจ็บปวดของเจ้าจะเป็นพลังให้แก่ข้า
Don't go away.
ตายซะ ข้ารู้สึกปลาบปลื้มกับทุกความตาย
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
โจมตี
Double kill. An enemy has been defeated.
May I have this dance? Do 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 do.
โจมตีบ้านศัตรูเลย กำลังไป
Graceful blooming. Right on the beat.
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะ ถูกปล่อยมายังเลน
Your team has destroyed a tower.
กลาง
An enemy has been defeated.
ไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับความล้มเหลว
ครับก็จบลงแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ ลาก่อนครับ สวัสดีครับ